ก่อนหลับตาเท่ากับทำใจให้สบายๆนะฮะขอธรรมะให้ทำงานเสร็จทัน deadline นะฮะเลิกเลิกเลิกดูไลฟ์แล้วไปทำงาน <laughs> นะฮะไปทำงานทำการนะฮะไว้พักผ่อนพรุ่งนี้ค่ะ นะฮะก็ทำได้ก็ทำไปก่อน เดี๋ยวตอนตายก็ได้พักยาว <laughs> นะฮะเดี๋ยวไปนอนยาวในโรงทีเดียวเลยฮะนอนพร้อมกันนะฮะ สุริยาหีบศพนะฮะ นะฮะ พอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยสุริยาหีบศพนะฮะ อันนี้มันโตโต้ใช่เลย นอนสบายนะฮะ นอนสบายนอนตายตาหลับสุริยาหีบศพนะ ถ้าสุริยาหีบศพเข้าทำไงต้องเอาโลงมาวางไหม
โอ้ ทดสอบลม ทดสอบนอน
ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนโต๊ะใหม่เอาโลงมาวางแทน ช่วงไลฟ์วันนี้สนับสนุนโดยสุริยาหีบศพ นะฮะหลับสบายหลับชาตินี้ตื่นอีกทีชาติหน้าด้วยสุริยาหีบศพ ไม่ไหว ไม่ไหวมาก เอาหีบศพมาวางแล้วก็ไลฟ์อย่างนี้เหรอไม่ไหว นะฮะคิดจะพัก อะไรเนี่ยคิดจะพักคิดถึงคิดคิดสารนัง ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะฮะ คิดจะพักคิดถึงคิดคิดสารนังนะฮะไม่ไหวโอ้สุริยาหีบศพเข้าต้องนอนรีวิวไม่ได้ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมตอนนี้นะฮะกี่นาทีแล้วฮะ ขอธรรมะคิดบวกเวลาคนทำไม่ดีกับเราไม่ทำไม่ดีกับเราก็เรื่องของเขาฮะ บางคนนะฮะ คำคำคำกรคำสอนโบราณบอกว่า <coughs> ห่างวาห่างศอก ห่างวอกห่างวา ห่างคนพาลา ให้ห่าง อะไรนะจำไม่ได้ นะฮะรู้ว่าใครไม่ดีกับเราให้อยู่ไกลๆเขาไว้ นะฮะไม่ต้องไปอะไรกับเขา สัญชาตญาณน่ะมันรู้ได้รู้ว่าใครไม่ดีกับเราพยายามอยู่ห่างๆเขาไว้นะฮะ ไม่เป็นมิตร แต่ก็ไม่ต้องไปชิงชังเขานะฮะ เฉยๆกับคนที่ไม่ดีกับเรา นะฮะ เมตตากับคนที่ดีกับเราสุนทรภู่พูดไว้ดีมากแต่มาชอบ ใครใครรักรักมั่งชังชังตอบนะฮะแต่ถ้าเป็นตบาตมาบอกว่าไม่ต้องชังตอบแต่ให้อยู่ห่างๆไว้ นะฮะเฉยๆกับใครก็ตาม ที่เขาไม่ได้จริงใจกับเรานะฮะ เฉยๆเลยฮะปล่อยผ่านทำให้เขาเหมือนอากาศธาตุ ทำให้เหมือนอะไรที่ล่องลอยอยู่ในอากาศแล้วเรามองไม่เห็นนะฮะชีวิตใครชีวิตมัน นะฮะใช้กันให้ดีนะ
อาจารย์ฝากกำลังใจไปให้พี่ที่เขาทำเรื่องระบบดาวให้อาจารย์ตอนนั้นน่ะเขาเกิดอุบัติเหตุอ่าผ่าตัดข้อเท้า
เหรอ โยมพี่ชื่ออะไรนะ
เขาชื่อพี่คิงพี่คิง
พี่คิงเอาโยมพี่คิงผ่าตัดเหรอไปประสบอุบัติเหตุมา
ใช่ใช่